สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาเข้าครัวกันนะคะ มาแกงเห็ดค่ะ แกงเห็ดง่ายๆบ้านๆนะคะกำลังเดือดเลยในนี้ก็ไม่ได้ทำให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็ล้างเห็ด ที่เราจะแกงก็เอาใส่ในหม้อธรรมดาปกตินะคะ ทุกคนก็คงทำเป็น มีเห็ดนางรมนะคะ แล้วก็เห็ด หูหนูค่ะ แล้วก็นี่ตำพริกใส่กับหัวหอมแดง หอมหัวแดงนะคะ หอมแดงเออใช่สิ ตำพริกใส่กับหอมแดงใส่เกลือนะคะ แล้วก็ทุบตะไคร้ลงไปแล้วนะคะ นี่กำลังเดือดเลยค่ะเพื่อนๆ จะคนนิดนึงนะคะกำลังเดือดเหยาะน้ำนิดนึงไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะคะ เพราะว่า เห็ดเนี่ยเขาจะมีน้ำอยู่ในตัวของเขาเอง แล้วเวลาเราเดือดมันเดือดก็ จะมีน้ำออกมาเองนะคะ แล้วเราก็จะใส่ ปลาร้าเหลืออยู่หน่อยหนึ่งใส่เดียวกันเลยค่ะ มาปรุงรสกันค่ะ ใส่ปลาร้านะคะ ปลาร้า น้ำปลานิดนึงค่ะ แล้วก็คน แกงง่ายๆนะคะเพื่อนๆไม่ได้ทำอะไรยุ่งยากเลยที่จริงเขาก็ต้องใส่อ่า อะไรน้ำยานางด้วยนะคะ แต่ว่า อ่าไม่ได้ไปเก็บนะคะ ก็เลยต้องแกงแบบธรรมดาบ้านๆ เอาง่ายๆค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ก็เดือด แล้วนะคะเนี่ยใกล้จะสุก อย่างนี้ก็จะใส่ฟักทองไปด้วยนะคะ ให้สีสันสวยงามแล้วก็ ชิมดูค่ะ ชิมชิมชิม อืม อืม เดี๋ยวนะคะเอาใส่ปลาร้าอีกนิดนึงค่ะ ได้ไหม อืม นี่ค่ะ พอเดือดแล้ว นี่ค่ะ เดือดได้ที่ละเดี๋ยวปลาร้านิดนึงเพราะว่าตะกี้มันใส่ไปนิดเดียว มันยังบะนัวมันยังบะนัว <laughs> ไม่ใส่ชูรสนะคะ ถ้าใครอยากใส่ก็ใส่ได้ แต่ว่า ชูรสอยู่ในปลาร้านี่ก็เยอะแล้ว ไม่อยากใส่ นี่ค่ะ สีสันก็จะมาประมาณนี้ นี่ใส่ฟักทองด้วย เดี๋ยวนะคะ ชิมก่อน เดี๋ยวเปลี่ยนช้อนก่อน อืม อร่อยแล้วนะคะ แล้วก็จะใส่ผักนี่ค่ะ ผักที่เราเตรียมไว้นะคะเพื่อนๆ ในนี้ก็จะมีชะอมแล้วก็ ยอดฟักฟักทองนะคะ ที่เราปลูกไว้เองนะคะ แล้วก็มี ใบแมงลักนะคะ เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เอาใส่เลย พอเดือดพอ เห็ดสุกหรือ ปรุงได้ที่แล้วก็ เอาผักใส่เลยค่ะ นี่ นี่เขียว แกงง่ายๆค่ะเพื่อนๆไม่ต้อง อะไรมากมาย แกงแบบบ้านๆนะคะ นี่วันนี้อาหารเช้าของเราก็คือแกงเห็ดนะคะ เห็ด อ่าเห็ด นางรมใส่กับเห็ดหูหนูนะคะผสมกันไปเลย ดูสีสันน่ากินไหมคะ ค่ะ แซ่บๆค่ะมาเด้อถ้าอยากกินแกงเห็ด นี่ค่ะเรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็จะมีอาหารอีกอย่างหนึ่งก็คือ นี่ค่ะทอดปลาสลิดนะคะนี่ปลาสลิดเดี๋ยวไม่ทอดให้ดูนะคะเพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันมันกระเด็นเดี๋ยว เดี๋ยวต้องทอดเองเดี๋ยวไม่ทำให้ดูนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะแกงเห็ดของเราก็เสร็จแล้ว หน้าตาออกมาน่ากินไหมคะเพื่อนๆมาค่ะกินข้าวด้วยกัน ปิดไฟ สีสันสวยงาม มาค่ะ